ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เศรษฐากิจเสรี ช่างบังเอิญอะไรปานนั้น พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ที่เพิ่งจะโชว์ผลงานทำทันที ลดราคาน้ำมันดีเซลลิตรละไม่เกิน 30 บาท เป็นบุตรชายของผู้บุกเบิกกิจการด้านพลังงานของไทย คือพลโทณรงค์สาลีรัฐวิภาคครับ สนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์ www.pirapan.net ได้ครับ ประวัติคร่าวๆพลโทณรงค์เป็นอดีตเจ้ากรมการพลังงานทหาร และผู้อำนวยการองค์การเชื้อเพลิงสังกัดกระทรวงกลาโหม ช่วงนั้นประเทศไทยกำลังเร่งรัดพัฒนาประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สอง พลโทณรงค์เป็นผู้บุกเบิกก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันแห่งแรกของประเทศไทยที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อพ.ศ. 2502 เป็นผู้ก่อตั้งปั๊มน้ำมันสามทหาร วัตถุประสงค์คือเพื่อจำหน่ายน้ำมันที่ขุดและกลั่นได้เองจากโรงกลั่นน้ำมันที่อำเภอฝางให้ประชาชนใช้ในราคาถูก นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอุตสาหกรรมปิโตรเลียมสมัยใหม่ในประเทศในเวลาต่อมา กระทั่งยุครัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ได้แปรสภาพองค์การเชื้อเพลิงและปั๊มน้ำมันสามทหาร ให้กลายมาเป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย และกลายมาเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ฉะนั้นรัฐมนตรีพลังงานคนนี้ต้องไม่ธรรมดา ลดราคาน้ำมันช่วยชาวบ้านได้จริงแต่ก็ไม่ยั่งยืน เมื่อกองทุนน้ำมันติดลบสุดท้ายก็ต้องเอาจากราคาน้ำมันไปเติมอยู่ดี แต่นโยบายการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเสรีเพื่อลดราคาน้ำมันนี่สิครับ ไม่ค่อยมีรัฐบาลไหนพูดถึงและไม่มีรัฐบาลไหนอยากทำ เพราะอะไร กลัวกระทบกับโรงกลั่นในไทย หรือไม่สามารถลดราคาน้ำมันได้จริง ผู้รู้หลายๆคนพูดไปในทิศทางเดียวกัน ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์น้ำมันส่วนใหญ่สามารถนำเข้าโดยเสรีไม่มีข้อจำกัดอะไรแต่มีเงื่อนไขการสำรองน้ำมันเท่านั้น ค่าการตลาดปัจจุบันมีผลกับราคาน้ำมันไม่มากนัก บางช่วงใกล้เคียงกับสิงคโปร์ บวกค่าขนส่งค่าประกันในการนำน้ำมันสำเร็จรูปเข้ามาราคาที่ซื้อจากโรงกลั่นภายในแทบไม่ต่างจากราคานำเข้า ดังนั้นถึงเปิดเสรีก็ไม่น่าจะทำให้ราคาหน้าโรงกลั่นกับราคานำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปแตกต่างกัน และการตั้งราคาหน้าโรงกลั่นในไทยก็อ้างอิงราคาสิงคโปร์ หรือจะเลิกอ้างอิงราคาสิงคโปร์ ยาวแล้วครับทีนี้ ก็ต้องรอรัฐมนตรีพีรพันธ์ท่านลงในรายละเอียดครับ บางทีเส้นผมอาจบังภูเขา จะสร้างแรงจูงใจในการนำเข้าอย่างไร ปัจจุบันโรงกลั่นกลั่นน้ำมันได้เกินกำลังการใช้ หรือได้เกิน 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน ขณะที่ปริมาณการใช้ไม่ถึง 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน ปัจจุบันกิจการน้ำมันเป็นตลาดเสรี ทั้งนำเข้าและส่งออกพันกันไปทั้งโลก อย่าไปอิจฉาประเทศผลิตและส่งออกน้ำมันครับ นั่นเพราะเขาส่งออกได้มาก จนสามารถอุ้มประชาชนในประเทศโดยขนหน้าแข้งไม่ร่วง ไทยจะไปทำแบบนั้นไม่ได้ ก็ไม่ง่ายครับ จะทำให้ราคาน้ำมันราคาถูก เว้นเสียว่ารัฐบาลสามารถหารายได้อันมหาศาลจากแหล่งอื่นได้ ก็อาจจะลดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันได้อีก แต่กรณีนี้รัฐมนตรีพลังงานคนเดียวทำไม่ได้แน่นอน มันต้องเล่นดนตรีเพลงเดียวกันทั้งครม.ท่องเที่ยวเพิ่มอีกได้ไหม ขอเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณที่มาแย่งทรัพยากร อุตสาหกรรมยุคใหม่มีนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่มากพอแล้วหรือยัง พาณิชย์จะขายอะไรเพิ่ม และยังขายใครเพิ่มได้อีก แรงงานทักษะสูงมีเพียงพอหรือเปล่า EEC ต้องบูมกว่านี้ รัฐบาลมีแผนอะไรบ้างหรือเปล่า ถ้ารัฐบาลไม่สามารถหารายได้เพิ่มได้ ขณะเดียวกันกลับมาแต่นโยบายลดแลกแจกแถมท่องไว้เลยครับ นี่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 มีแต่หนี้ ประชาชนนี่แหละครับเป็นผู้ที่ต้องชดใช้หนี้ ส่วนรัฐบาลมาแล้วก็ไป ดูกรณีรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นตัวอย่าง ปัจจุบันยังมีความเข้าใจผิดเรื่องไทยขุดน้ำมันเอง กลั่นเองและส่งออกด้วย แต่ทำไมน้ำมันราคาแพงอยู่มากครับ มีการยกตัวอย่างบรูไนมาเลเซียส่งออกเหมือนกัน แต่น้ำมันถูกกว่าไทยมาก ไทยลิตรละเกือบจะ 40 บาทแล้ว ทำไมบรูไนไม่ถึง 14 บาท ยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้เห็นภาพ มี2ครอบครัว ครอบครัวหนึ่งลูก10คนทำนา10ไร่ อีกครอบครัวมีลูกคนเดียวทำนา10ไร่เหมือนกัน ครอบครัวไหนเหลือกินเหลือใช้ แถมยังเอาไปขายได้อีกต่างหาก แล้วครอบครัวไหนกินไม่เหลือต้องซื้อข้าวมาเพิ่ม มาตรการลดแลกแจกแถมเป็นเพียงมาตรการระยะสั้น ซึ่งรัฐบาลน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี ฉะนั้นการพูดถึงมาตรการระยะยาวที่สามารถแก้ปัญหาได้ถาวร รัฐบาลต้องให้ความสำคัญมากกว่า แต่มาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะยาวส่วนใหญ่เอาไปหาเสียงไม่ได้ครับ เพราะมันคือต้นทุนที่ประชาชนต้องจ่าย อาทิ การปรับโครงสร้างภาษีใหม่ เพื่อให้รัฐสามารถเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้น การแก้กฎระเบียบต่างๆ เพื่อเอื้อให้เกิดการลงทุนมากขึ้น ต้องใช้เวลาครับสำหรับประชาชนก็มีส่วนสำคัญในการกอบกู้เศรษฐกิจชาติ ต้องทำหน้าที่พลเมืองดีอย่างแข็งขัน ไม่หลบเลี่ยงกฎหมาย เรามีบทเรียนมาแล้วยุครัฐบาลลุงตู่กับโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าจำนวนไม่น้อยถอยกรูด เพราะไม่อยากเข้าระบบภาษี ไม่อยากเสียภาษี ครับ วันนี้ 14 กันยายน นายกเศรษฐาพร้อมคณะขุนคลัง เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง เริ่มจากพระพรหมเอราวัณ ศาลพระภูมิเจ้าที่ พระคลังมหาสมบัติ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หลังจากนั้น คลองช้างคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง มีความเชื่อว่ารัฐมนตรีคลังคนใหม่จะต้องคล้องพวงมาลัยหลังช้าง หากพวงมาลัยขาดจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี ราบรื่นครับ พวงมาลัยไม่ขาดทั้งสองฝั่ง นายกเศรษฐาจะทำให้ประชาชนเป็นเศรษฐีได้หรือเปล่า ตามดูกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty